สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำนะ เช้านี้แวะมาชมธรรมชาติของทะเลนะ เช้านี้มีเมฆนะฮะ มีลีลาประกอบแสง ชายฝั่งทะเลก็ยังเงียบสงบเหมือนเดิมนะ ตรงโน้นมีชาวประมงมาล้อมอวนทับตลิ่งอยู่นะครับผม เช้าๆก็มาเก็บธรรมชาติให้ใจได้สัมผัสครับผม <laughs> ธรรมชาติมีลีลาแต่ละวันแต่ละห้วงเวลาไม่เหมือนกันครับผม <laughs> เป็นปกติของธรรมชาติ ปกติของชีวิตครับผม สวัสดีครับ